สวัสดีครับวัดไร่ขิงในวันเสาร์ครับ นี่ในช่วงที่โควิดระบาดนะครับเรามาวัดไร่ขิงกัน ตลาดน้ำร่มไทร มีช้างด้วย สวยงามสวยงามนะครับ วัดไร่ขิงในวันเสาร์นะครับ บรรยากาศ จอดรถแล้วก็เดินเข้ามาในวัดนะครับวันนี้คนน้อย เป็นวันเสาร์ โควิดกำลังระบาดทั่วยุโรป อิหร่าน สหรัฐ เกาหลีใต้ อินเดียก็เริ่มมีปิดประเทศฟิลิปปินส์ปิดประเทศ นี่บรรยากาศภายในวัด คนน้อยครับดูรู้เลย ด้วยพิษระบาดของโควิด คนน้อยน้อยมาก
ต้อนรับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาแสวงบุญ
เดี๋ยวไปไหว้พระกันข้างในครับอันนี้เป็นลานจอด
จนถึง4 โมงเย็นเป็นเวลาพัก
รถ มีการก่อสร้าง
ของเจ้าหน้าที่
ในเดือนมีนาคม 2563
ฉะนั้นท่านใดมีความประสงค์จะมาเช่าพระบูชาวัตถุมงคล
น่าจะ
ก็ให้มาถึงวัดก่อน
สร้างที่จอดรถแบบมีหลังคา
4 โมงเย็น เป็นความมาตรฐานนะก่อน4 โมงเย็นนะ
มาถึงแล้วก็มามีบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้
แต่ถ้าปิดทองไม่มีกำหนดไม่มีกำหนดปิด
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ไม่มีกำหนดเวลาเปิด24 ชั่วโมง
นี่
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็กำหนดเวลาพัก4
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
โมงเย็นนะ แล้วก็
แต่ก่อนตรงนี้จะมีขายของตอนเช้าฝั่งนู้นนะ
ปฏิบัติงานกันตลอด ไม่มีกะไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไปป่วยไป
บรรยากาศในวัด
มีธุระก็สลับเปลี่ยนกันไปพื้นที่ให้พักผ่อนหย่อนใจและตามอัธยาศัย
เอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็
นี่คือวัดสิงห์อารามหลวง
นี่ทำบุญ
ตั้งอยู่ในเขตอำเภอสามพราน
ดูข้างในวัดกันครับข้างในวัด
โอเค
ควายด้วย
ขอให้ พระพุทธรูปบูรณะศักดิ์สิทธิ์
ควายด้วย
อย่าลืมมางานเทศกาลปิดทองประจำปี 2563
สวยดีไปดู
เป็นงานประจำปีที่ได้จัดเฉลิมฉลองถวายองค์หลวงพ่อปิดทอง
ตรงนี้สวยดี
เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปได้มาปิดทอง ผ่านใหญ่ขุนมน ขอพรขอบารมี
มีถวายสังฆทานโซนนู้นครับโซนนู้นถวายสังฆทาน นะครับ เดี๋ยวไปทำบุญฝั่งนู้นดีกว่าครับ บรรยากาศภายในวัดครับวันนี้วันเสาร์ อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดเนาะคนน้อยมากวันนี้ คนไม่เยอะ แต่ยังมีพุทธศาสนิกชนมาอยู่นะครับ เมื่อเราเอาดอกไม้ธูปเทียนด้านนู้นเนาะหน้าทางวัดแล้วก็เดินมาจุด ไหว้พระฝั่งนี้นะครับ ไหว้พระตรงนี้ ข้างในเป็นโบสถ์ครับเข้าไปไหว้ได้เย็นเสร็จแล้วเราออกประตูนี้ นะครับ ออกประตูนี้ปุ๊บข้างหลังจะเป็นท่าน้ำ มีก๋วยเตี๋ยวเรือมีข้ามฟากได้ มีข้ามฟากได้ นะครับ สะอาดมีเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยเหมือนมีการก่อสร้างปรับปรุงรีโนเวทปรับปรุงพื้นที่ เป็นเริ่มเป็นล่างแล้วก็เป็นพื้น ตรงนี้ปรับหมดใหม่หมดเลยนะครับ ปรับสะอาดนะครับ สวยมากครับ วันนี้เราใช้ Xiaomi 9T นะฮะ บันทึกวิดีโอ เพื่อให้แฟนคลับดู ก็มีระบบกันสั่นด้วย บรรยากาศ สวยมาก มีน้ำแข็งใสด้วย มีข้าวกล่องเวฟไซพี มีไอติมด้วย กาแฟด้วย อินทนัทกาแฟสด ชมบ้านดิน อินทนัทอ๋อเป็นบ้านดินนะครับเป็นบ้านดินอินทนัท มีขนมปังด้วย อาหารปลานะครับ เป็นอาหารปลา มาดูริมน้ำดีกว่า
ถวายงานให้กับหลวงพ่อวัดไร่ขิงและ ถวายงานนี้ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส เป็นงานบุญที่ร่วมด้วยช่วยกันไม่มีขาดสาย
ปรับปรุงเป็นปูนเป็นโป๊ะหมดเลย
หลวงพ่อวัดไร่ขิงมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นการ
ถ้าไม่หานกพิราบ
ถวายหลวงพ่อถือว่าเป็นบุญอานิสงส์ของใครที่ทำแล้วย่อมได้
ดูปลากันดีกว่า ฝั่งนู้นมีสะพานข้ามไป
ส่วนอื่นใดเราไม่ต้องไปคิ
มีมังกรด้วย
ดว่าทำบุญ
เป็นโรงพยาบาลบ้านไร่ขิง
เพื่อองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงและพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดคณะสงฆ์
เนาะหรือโรงพยาบาลสามพรานหรือโรงพยาบาลบ้านไร่ขิงเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน
ที่ได้ดูแลพัฒนาวัดสู่ความเจริญรุ่งเรือง นี่คือ ไปด้วย วัตถุประสงค์ต่างๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้กำหนดขึ้น และในวันที่ 1พายเรือ ก็เตรียมเรือแพอาหาร
แวะอุดหนุนข้าวหลามนะครับแวะอุดหนุนข้าวหลามแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมเผา มะพร้าว นี่แม่ใจดี แวะมาอุดหนุนด้วย มาจากวัดไร่ขิงอยู่ตรงข้ามร้านกุ้งกะทิสด นี่วันนี้ แกขายให้ผม22 บาทมะพร้าวน้ำหอม มีลูกเล็กลูกใหญ่ต้องดูดีๆ อันนี้ลูกเล็กน่าจะหอมลูกใหญ่มันน่าจะเริ่มโตแล้ว ผมซื้อลูกเล็กไป ได้22 บาท ผมทำบุญที่วัดไร่ขิงมาแล้ว ท้ายวิดีโอนี้ก็คือเป็นร้านกาแฟ มีพวกวัสดุอะไรแก้วเซรามิกอยู่ข้างด้วย มี ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย ออกจากวัดไร่ขิงมาอยู่ซ้ายมือนะถ้าใครจะไปเพชรเกษมนะครับ